โอเคนะครับผมก็กลับเข้ามากันอยู่ในเกม opm กันอีกแล้วนะครับ กับน้องทัตสึมากินะฮะ วันนี้เนี่ยเกมเพิ่งมีกิจกรรมอ่าเปิด สองร้อยยี่สิบ ตัวแดงนะครับ ก็จะได้ น้องมานะครับผมทัตสึมากิร่างที่สองนั่นเองนะครับ พร้อมกับอาวุธ นะฮะอ่าเป็นชุดอะไรเป็นชุดลอยฟ้าหรือชุดสีเขียวนะชุดเดรสพลังจิตนะ อ่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับ ว่าอาวุธสามดาวชิ้นนี้เนี่ยมันจะแรงสักแค่ไหนนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดู Ultimate Skill กันก่อนเลยนะครับ โจมตีต่อเนื่อง สาม ครั้งต่อศัตรูทั้งทีมนะครับ สร้าง damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์พลังโจมตี และเพิ่มความแรง damage ต่อเนื่อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็ยังมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ทุกเป้าหมายในสนามเนี่ย ตกอยู่ในสนามพลังนะครับหนึ่งรอบ ก่อนเคลื่อนไหวเนี่ยจะทำการระเบิด damage นะครับ คิดจากพลังโจมตี หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม และมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเจาะเอฟเฟกต์นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเอฟเฟกต์การโจมตี ulti นะครับผม มันจะเป็นยังไงนะ มันจะสวยแค่ไหน ไป เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะฮะ เลื่อนหินทำลายฟ้าทัตสึมากิเนี่ยจะทำการยกพื้นที่ศัตรูยืนอยู่เนี่ยขึ้นฟ้าไปนะครับผม แล้วก็จะทำการระเบิดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม อ่า ยกพื้นขึ้นไปแล้วก็เหมือนสะสมพลังขึ้นไปบนพื้นตรงนั้นนะฮะ นี่นะครับเอฟเฟกต์สีเขียวๆอ่ะ สะสมพลังเข้าไปแล้วก็อัดเข้าไปนะฮะระเบิดตูม เรียบร้อยฮะสองแสนหนึ่งหมื่นนะครับผม ก็ damage น้อยนิดนึงนะเพราะว่าไม่ได้อัพมาขนาดนั้นนะ แล้วก็จะติดสนามพลังไปเลยนะครับหนึ่งรอบก่อนเคลื่อนไหวเนี่ยจะทำการระเบิดนะฮะ ก็คือถ้าตายก็จะไม่โดนโจมตีนะฮะนี่ต่อเนื่องห้าหมื่นนะ เออก็ถือว่าแรงอยู่โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอาวุธสามดาวกันเลย มาได้เวลาแล้วนะฮะสำหรับอาวุธสามดาวของทัตสึมากิร่างปลุกตื่นนะฮะ เดี๋ยวเรามาอ่านรายละเอียดกันก่อนเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ โจมตีต่อเนื่องสามครั้งต่อศัตรูทั้งทีมนะครับสร้าง damage จาก หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์พลังโจมตี และเพิ่มความแรง damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับความแรงต่อเนื่องนะและมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ทุกเป้าหมายในสนามเนี่ยตกอยู่ในสนามพลังสองรอบอ่าเพิ่มขึ้นมา เพิ่มขึ้นมาหนึ่งรอบนะครับกลายเป็นสองรอบ แล้วก่อนเคลื่อนไหวเนี่ยจะทำการระเบิด damage นะครับ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์นะก็ขึ้นมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะอยู่นะเยอะมากเลยแหละแถมยังระเบิดสองรอบด้วย และมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเจาะเอฟเฟกต์คุ้มกันเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ ได้เวลาอัพอาวุธสามดาวของทัตสึมากิแล้วนะครับผมเพื่อทำให้แข็งแกร่งขึ้น โอ้โหพลังบวกมาพันสอง อะไรครับเนี่ย
聞こえなかったの？もういいって言ってるでしょ。
มาได้เวลาโชว์ skill ultimate ระดับสูงนะฮะ กดไปครับผมเลื่อนอะไรนะเลื่อนหินทำลายฟ้า หุย มีความเปลี่ยนแปลงแบบเยอะมากเลยนะเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย damage ก็แรงขึ้นด้วยนะครับ ทัตสึมากิเนี่ยจะทำการยกพื้นที่ศัตรูยืนอยู่เนี่ย แล้วก็ยกตึกข้างๆด้วยนะฮะ ไปทำการบีบอัดอยู่บนฟ้านะ นี่ ฟุบเข้าให้ อัดเป็นก้อนเลย <laughs> แล้วก็ติดสนามพลังไปนะครับสองรอบ ถึงแม้ว่าศัตรูจะโดนไปแล้วเนี่ยก็ยังติดอยู่นะฮะ นี่สังเกตดูดีๆนะครับผม ศัตรูจะยังติดสนามพลังอยู่นะ ถึงแม้ว่าจะโดน damage ไปแล้วนะ นี่ damage ต่อเนื่อง เจ็ดหมื่นนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะข้ามไปเลยนะ เรียกได้ว่าสุดยอดไปเลยนะ นี่ ตอนนี้พลังอยู่ที่ เอ้ย ไม่ใช่ damage ทั้งหมดนะครับ สามล้านสี่ สาม เฮ้ย สามสิบสี่ล้านดิ เออ ก็คือถ้า combo กับวัคซีนแมนนี่ก็คือระเบิดแบบตุ้มตั้มเลยนะฮะ ไปจบแล้ว